ยากยากไม่ง่ายต้องเมื่อวานมีโอกาสพาลูกค้าไปทานบุฟเฟ่ต์ซีฟู้ดที่โรงแรม MÖVENPICK สยามนาจอมเทียนนะคะ ใช้ voucher ส่วนลด 50% นะคะ ลดแล้วเหลือเบ็ดเสร็จคนละ 750 บาทถ้วนค่ะ เขาก็จะมีซีฟู้ดทั้งแบบย่างร้อนนะคะ แล้วก็มี on ice นะคะ ก็จะมีกุ้ง หอย ปู ปลา ค่อนข้างครบถ้วนนะคะ แล้วก็มีประเภทเนื้อย่างให้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ใครชอบอาหารญี่ปุ่นเขาก็จะมี station ปลาดิบนะคะ แล้วก็มีซูชิเล็กๆน้อยๆกับสลัดญี่ปุ่นให้ทานด้วยนะคะ แล้วก็มีซุปเล็กน้อยให้ค่ะ แล้วเขาก็ยังมี station สำหรับเด็กๆด้วยนะคะ ซุปดิฉันเห็นทุกครั้งจะมี2ซุปคือซุปกุ้งกับต้มยำนะคะสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็จะเพิ่ม station ก๋วยเตี๋ยวมาให้ค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำใสบ้างไก่ตุ๋นหมูตุ๋นอะไรแล้วแต่วันนะคะวันนี้ดิฉันมาเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสค่ะอาหารไทยที่นี่อร่อยทีเดียวนะคะเขาก็จะมีประมาณ4-5เมนูค่ะ station ขนมปังนะคะเขาก็จะมีประเภทซาลามี่แล้วก็ชีสชนิดต่างๆให้ทานค่ะกับถั่วแล้วก็พวกของดองนะคะนอกจากนั้นเขาก็ยังมีอาหารอิตาเลียนให้ทานก้อมแก้มไปนะคะ อร่อยทีเดียวค่ะพิซซาก็รสชาติดีค่ะนอกจากนั้นนะคะเราก็จะยังสามารถสั่งสปาเกตตีนะคะซึ่งสปาเกตตีเขาก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายรสชาติทีเดียวค่ะนี่เป็น station เนื้อย่างนะคะดิฉันไม่ได้ทานค่ะดิฉันไม่ทานเนื้อค่ะนี่ค่ะสปาเกตตีนะคะเขาก็จะทำสดๆให้เราเลยนะคะเวลาเราสั่งค่ะนอกจากนั้นเรายังสามารถปรุงสลัดสดของเราได้เองนะคะนี่ค่ะแล้วสิ่งที่มีเพิ่มมาดิฉันเพิ่งเห็นวันนี้นะคะก็จะเป็นยำค่ะเราสามารถยำได้เองเขาเตรียมเครื่องไว้ให้หมดแล้วค่ะพร้อมน้ำยำนะคะเราก็สามารถยำให้เราทานได้ตามต้องการเลยค่ะจบจากของคาวก็เป็นของหวานเขาก็จะมีผลไม้ให้นะคะข้าวเหนียวมะม่วงนี่มีประจำแล้วก็ไอศกรีมขนมไทยค่ะวุ้นกะทิอร่อยมากค่ะแต่ลอดช่องดิฉันไม่โปรดค่ะขนมฝรั่งดิฉันไม่ได้ทานนะคะก็มีเยอะแยะเลยค่ะอาหารหลากหลายเขาก็จะมี soft drink ให้ฟรีนะคะแต่ว่าถ้าเราจะสั่งเครื่องดื่มชนิดอื่นก็ต้องเพิ่มเงินค่ะมีกระบองไฟโชว์ด้วยนะ